กล้วยนาคค่ะเพื่อนๆลำต้นแดงเถือกเลย เนี่ยค่ะ เพื่อนๆให้เพื่อนๆดู กล้วยนาคชัดๆกล้วยนาคเขาจะมีความต่างกับกล้วยตัวอื่นตรงที่ว่าก้านเขาแดง เนี่ยก้านใบเขาจะแดงเถือกเลย เวลาที่เราซูมดูเห็นไหม เขาจะแดงทั้งต้น แล้วไอ้ที่ไม่แดงอ่ะให้ดูเปรียบเทียบกันเลยเอากอนี้ก็ได้ นะ ไอ้ที่ไม่แดงอ่ะเขาจะอย่างเงี้ยอันนี้เทพพนม มันอ่าในสวนมันจะมีเทพพนม นาคงาช้างร้อยหวี มีหลายสายพันธุ์ นู่นน่ะนะกำลังลงเดี๋ยวให้มันออกเครือก่อนนั้นเพื่อนเพื่อ ให้มันตรงตามสายพันธุ์ที่สุดอ้อจะต้องเห็นผลมันก่อน ถ้าเห็นผลมันแล้วรู้สึกว่าชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ถึงจะส่งโอเคเอามาให้ดูสั้นๆตามนั้นกล้วยนาคสวัสดีค่ะ